เอาละครับ ได้เวลา กินของหวานกันแล้วครับ มาครับมามา ของหวานนะครับ ของหวานมาช่วยกันนะครับ ของหวานแซ่บๆนัวๆนะครับ มานะครับ ของหวานนะครับ ได้เวลากินของหวานกันแล้ว มาแล้วครับมามา มากินของหวานกันครับพี่น้อง ของหวานของหวาน ส่งตรงมาจากกรุงเทพนะครับ ของหวานนะครับของหวาน โอเคของหวานของหวานไปเตรียมที่ไว้ของหวานก่อนนะครับ ต้องเคลียร์จุดของหวานไว้ก่อน ต้องเคลียร์ตัวนี้เอาไว้วางข้างล่างนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับจัดไป อ่าทีนี้ เราจะเอาลงวางนะจัดไปนะครับ โอเค ดูเลยดูเลย รถนี้จะไปเข็นจากหน้าบ้านมา เข็นหน้าบ้านมา เคลียร์รถก่อน งั้นเราก็จะ เปลี่ยนสถานที่ ก่อนอื่น เราจะต้องล็อกเอวเราก่อน ไอ้น้อ นี่นะครับสิ่งที่ป้องกัน ต้องป้องกันเอวเรา นะครับเอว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  ครับ อึบยืดปึ๊บ ปั๊บป้องกัน อุบัติเหตุ ยังไง อ่าโอเค ป้องกันหลัง และเอว ปึ๊บ ของหวานของหวาน เออ ฮึส เยี่ยว สุดยอดสุดยอด ไงล่ะครับเอาออกมาแล้วครับ เห่าเลยครับเห่าแล้วเห่าแล้ว ต่อไปเราจะไปเข็นจากหน้าบ้านมาแล้วครับ เอาละครับ เหนื่อยเหมือนกันนะนิดหน่อย จากนั้นห้าสิบกระสอบกำลังจะเข้ามาแล้วครับ ต่อไปเราจะไปเข็นจากหน้าบ้านมาแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาขึ้นวางนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ดูนะครับเราจะวางยังไง โอเคนะครับเราก็จะขึ้นวางนะครับ ครับวางแล้วครับฐานห้านะครับ ส่วนตัวนี้ ขนส่งทำอีท่าไหนไม่รู้ น้ำทินเนอร์หกใส่มันจะใช้ได้ได้ไงครับมันมีหน้าที่ดูดซับมันดูดซับทินเนอร์ไปเต็มซะแล้วครับ จ่องแจ้งนะกลับมาอีกรอบแล้วครับ นี่ก็เที่ยวละสิบ ทั้งหมดห้าสิบนะครับ เอาละครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ คงจะเสร็จก็คงน่าจะยาวไปครับ ขอคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ สวัสดีครับติดตามผลงานต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ